นี่ อันนี้เราจะปล่อยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆนะๆทุกท่านค่ะ วันนี้จะพามาตกปลาค่ะ เอาไปทำปลาเหยื่อ แล้วก็ทำกับข้าวด้วยค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะหมานหรือเปล่า ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ นี่ค่ะ ตัวแรกได้มาแล้ว ไหนดูชัดๆ นี่ แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย อ้าว โอ้ โอ้ย นี่ อันนี้จะตัวใหญ่หน่อย นี่ ตัวเล็ก อันนี้เราจะปล่อยนะคะ ตัวนี้มันเล็กเกินค่ะ นี่ เดี๋ยวหาที่ปล่อยกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ปลาตะกับ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ โอ้ อันนี้ขอปล่อยนะคะ โอ้ย นี่ นี่ค่ะ พอดีฟ้าร้องนะคะ ก็เลยไม่ได้ตกต่อ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูอีก ก็ได้มาแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
ตกต่อไม่ได้ฝนตกเหลือเกินด้วย
สวัสดีค่ะ <laughs> ฝนตกอีกต่างหาก
ดูน้ำไหลเจิงเลย แล้วนี่ก็เตรียมตัวจะมาอีกแล้วเนี่ย ทั้งฟ้าทั้งฝน ไปกลับบ้านเถอะ
ไป
เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวครั้งต่อไปค่อยว่ากันใหม่ มันแรงๆ ไปครับกลับบ้าน
โช โชเฟอร์ <laughs> ไปค่ะ กลับบ้านค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ